สวัสดีค่ะเด็กๆมาต่อกันในข้อที่2นะคะ ข้อที่2นะคะ ด้านบนคูณกันอยู่ฐานเหมือนกันคืออะไรคะคือ3ด้านล่างคูณกันอยู่นะคะแต่ฐานยังทำไมคะไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นจะต้องเปลี่ยนฐานที่เป็น27น่าจะต้องเปลี่ยนให้มีฐานเป็น3เนาะแต่27คืออะไรคะ27ของเราตรงนี้คืออะไรคะ3ยกกำลัง3นะคะเพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้นะคะเราจึงได้ว่าเท่ากับ3ยกกำลังลบ5ตัวอื่นลอกมาก่อนนะคะ มาเปลี่ยน27ตัวเดียวก่อนนะคะทีละสเต็ปเนาะ27ตรงนี้นะคะเราเปลี่ยนให้เป็น3ยกกำลัง3นะคะ ตัวอื่นลอกมาเหมือนเดิมก่อนนะลูก แล้วยังไงต่อคะด้านบนก้อนนี้ทำไมคะเขาคูณกันอยู่ฐานเหมือนกันนะคะก็นำเลขชี้มาบวกกันเลยค่ะ ต่อมานะคะด้านล่างก็ยังคงเหมือนกันค่ะเขาทำไมคะคูณกันอยู่ ใช้ปากกาสีเดียวนี่เข้าใจไหมลูก ใช้คนละสีก็ได้ เอาใหม่เอาใหม่นะคะสีมันตีกัน หารด้วย ด้านล่างค่ะ อุ้ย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  นางเปลี่ยนไป3บวกอะไรคะ ลบ4นะคะ ก็เลยได้ว่าอะไรเอ่ยขออนุญาตขยับมาเนี่ยว้าว ไม่ตรงค่ะ โอเคค่ะ ขออนุญาตขยับมาฝั่งนี้นะคะ ก็จะกลายเป็นอะไรคะเท่ากับด้านบนค่ะลบ5บวก2เป็น3ค่ะก็เลยกลายเป็น3ยกกำลังลบ3ค่ะขอโทษนะคะ ลบ5บวก2กลายเป็นลบ3นะคะ ส่วนด้านล่าง3บวกลบ4กลายเป็นเท่าไหร่คะ ลบ1นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยได้ว่า3ยกกำลังอะไรคะ2ตัวนี้ทำไมลูกหารกันอยู่นะคะฐานเดียวกันคือ3เพราะฉะนั้นจะต้องนำเลขชี้ที่เป็นลบ1ทำไมคะขึ้นไปลบด้านบนนะคะก็คือลบ3ลบลบ1นะลูกเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงได้ว่าอะไรคะ จึงได้ว่า3ยกกำลังลบ3ลบ1นะคะทันไหมลูก แล้วก็ยังไงต่อคะ จะกลายเป็น3ขึ้นข้างบนได้ไหมนักเรียน ขออนุญาตมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ขออนุญาตขยับ ก็จะกลายเป็นอะไรคะ เท่ากับอะไรลูก ลบ3ลบลบ1ก็จะกลายเป็นอะไรคะ ลบ3บวก1แต่ลบ3บวก1มีค่าเป็นลบ2ค่ะ เก่งมากค่ะ